ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ พี่น้องประกันสังคมมาตราสามสิบสามวันนี้ถึงคิวแล้วครับสิบเอ็ดล้านคนทั่วประเทศฟังทางนี้นะครับท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรปรากฏว่าวันนี้มีความคืบหน้าสำคัญเพราะว่ารัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับวันนี้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าเนี่ยช่วงระยะเวลาวันสองวันที่ผ่านมาพูดคุยกันตลอดสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วก็ได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางด้านกระทรวงการคลังทั้งหมดแล้วว่าจะเคาะเรื่องของการเยียวยากลุ่มพี่น้องประกันสังคมอย่างไรไปดูภาพรวมกันก่อนวันนี้เนี่ยนะครับคุณสุชาติเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกถึงความคืบหน้าคือคนเนี่ยเฝ้ารอไงคนเฝ้ารอมาตลอดเลย แล้วที่สุดแล้วเนี่ยก็ถือว่าคืบหน้าในบางจุด เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเบื้องต้นเพราะคนเฝ้ารอมากครับ สิบเอ็ดล้านคน มันมีความคืบหน้าอย่างไรอยากให้ฟังจากปากของคุณสุชาติชมกลิ่นครับ
ยก กดปุ่มให้ทุกคนในมาตราสามมสามสามเรารักกันใช้เงินก้อนเดียวกับเเราชนะก็คือเงินกู้ตัวนั้นนะฮะเราขอเงินจากรัฐบาลมาช่วยพวกเราในมาตราสามสามเนี่ย ผมว่าประมาณสักสี่หมื่นล้านคือตัวเงินเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ทำตัวเลขแต่ว่าอยู่ประมาณสัก เนี่ย ที่ผมเคยพูดไปไงสามพันห้า สี่พัน สี่พันห้าอยู่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมไปดูตัวเลขนี่เพราะผมต้อง
นี่ครับ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย คงได้ยินกันแล้วแต่ว่าตอนนี้เราดีใจได้แล้วหรือยังเกือบแล้วครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้พี่น้องประกันสังคมนะครับเขาตั้งความหวังแล้วเขาเฝ้ารอที่สุดแล้วผ่านอะไรมาบ้างแล้วเขาจะได้อะไรเอาให้ชัดกันครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ขอให้ผู้ประกันตนได้รับการเยียวยาดังเช่น ประชาชนทุกคนนะครับ ควรที่จะได้รับการเยียวยาเท่ากันนะครับ เนื่องจากว่าเราเสียภาษี
ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่จ่ายประกันสังคม ยี่สิบ กว่าปีที่ทำงานมา แต่ว่ายังไม่เคยได้รับการเยียวยาอะไรจากรัฐบาลเลย
เคยได้โบนัสนะครับปีนี้ก็ไม่ได้
การเสียภาษี และก็การรับภาระในส่วนที่คุณกู้เงินมาเนี่ย พวกเรามี มีในส่วนรับภาระเต็มๆนะครับ
พี่น้องภาคประชาชนส่วนอื่นได้รับการเยียวยา ห้าพัน บาท สามเดือน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้รับการเยียวยา
ทุกเสียงทุกคำพูดทุกประโยคทุกถ้อยคำคงสะท้อนความในใจของพี่น้องประกันสังคมผู้ที่ใช้แรงงานและก็อยู่ในฐานะผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไปทั้งหมดแล้วนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งความล่าช้ามีทั้งการเรียกร้องได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยได้ล่าช้าได้บ้างไม่ได้บ้างได้ครบทุกคนเต็มไปหมดเลยปรากฏว่าวันนี้ที่สุดแล้วกำลังจะได้แต่ผมให้ดูครับว่าทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประกันสังคมมาตราสามสิบสามย้ำว่าเฉพาะมาตราสามสิบสามนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณสิบเอ็ดล้านคน และปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยปีนิดๆเนี่ยเขาต้องเผชิญหน้ากับโควิด สิบเก้า เหมือนเราทุกคนนี่แหละครับเหมือนกลุ่มพี่น้องแรงงานอิสระกลุ่มพี่น้องที่เป็นเกษตรกรพี่น้องข้าราชการเต็มไปหมดทุกคนเหมือนกันครับแต่ว่าให้ดูครับว่าทุกๆโครงการที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประกันสังคมเขาได้อะไรบ้างครับ เขาได้อะไรบ้างครับ เยียวยาเราไม่ทิ้งกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าพัน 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 สาม เดือนไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน สาม เดือนนะครับ ห้าพัน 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 สาม เดือน ไม่ได้ครับ เยียวยาเกษตรกร ห้าพัน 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 ก็ไม่ได้ครับ ผ่านพ้นโครงการไปเรื่อยๆกระทั่งมาถึงโครงการล่าสุด โครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาท ก็ไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ปีเศษที่ผ่านมาพี่น้องประกันสังคมมาตราสามสิบสามไม่ได้อะไรเลยดูต่อได้เลยครับคำถามก็คือว่าแล้วณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาได้อยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมสรุปให้คุณผู้ชมสั้นๆแบบนี้วันนี้ได้ลดส่งเงินสมทบเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน แล้วจ่ายแค่นี้ไปแค่เดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาคมสองเดือน ว่างงานเหตุสุดวิสัยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วกลางปีที่แล้วและต่อเนื่องมาเรื่อยๆจ่ายร้อยละห้าสิบไม่เกินเก้าสิบวัน คนที่ถูกสั่งกักตัวสิบสี่วัน คนที่บริษัทถูกสั่งปิดโดยคำสั่งของรัฐ ใครไม่ถูกสั่งปิดไม่ตังนะครับ ไม่ได้ตัง คนที่ถูกสั่งกักตัวได้บ้างไม่ได้บ้างต้องทำเรื่องอีกไปทางนายจ้างนายจ้างทำเรื่องไปยังประกันสังคมประกันสังคมโอนกลับมานายจ้างนายจ้างจ่ายเงินให้เรา ลาออกเองได้จ่ายร้อยละสี่สิบห้าไม่เกินเก้าสิบวัน ถูกเลิกจ้างร้อยละเจ็ด จ่ายร้อยละเจ็ดสิบได้ไม่เกินสองร้อยวันแต่กว่าจะได้มันนานมากครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้ามาตลอดหนึ่งปีเต็มแล้วเงินทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยเกิดขึ้นจากเงินของกองทุนประกันสังคม ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับที่ทุกคนเนี่ยพูดตรงกันว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร ทีนี้ดูต่อ โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนะวันนี้ผมให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับกรอบสีน้ำเงินทั้งสองกรอบเนี่ยซ้ายมือเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท เยียวยาเกษตรกรเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วต่อเนื่องกันมากับ เราเยียวยาเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แล้วก็ล่าสุดโครงการเราชนะ ครอบคลุมกลุ่มพี่น้องแรงงานอิสระ ฟรีแลนซ์ เกษตรกร ผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบ สามสิบสามไม่เกี่ยวข้องและขวามือครับเงินทั้งหมดมาจากเงินกู้ ก้อนหนึ่งล้านล้านบาทมาจากก้อนนี้นะครับ ให้ดูต่อแบบนี้ครับว่าแล้วสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้สัก สามสี่ ข้อของพี่น้องประกันสังคมเนี่ย สิบเอ็ด ล้านคนโครงการที่เกิดขึ้นมาตรการที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เนี่ยนะครับเขาเอามาจากเงินกองทุนประกันสังคม สองล้านล้านบาท ความหมายคืออะไรครับความหมายคือเงินที่เขาจ่ายไปทุกวันแหละครับทุกเดือนครับขออภัยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนร่วมกับนายจ้างร่วมกับภาครัฐ แต่สุดท้ายเวลามีมาตรการเกิดขึ้นมาก็เอาเงินของเขาเนี่ยกลับมาคืนมันก็อัดยายซื้อขนมยาย มันไม่ได้เหมือนโครงการที่ข้างบนสีน้ำเงินครับนั่นเป็นเงินกู้ เห็นไหมครับดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เขารู้สึกปลดล็อกอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เกินกว่าห้าสิบดูต่อ วันนี้สิ่งที่จะได้นะครับ โครงการล่าสุดคือโครงการเรารักกัน ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม สิบเอ็ดล้านคนนะครับอาจจะได้ไม่ครบเพราะว่าต่อมาคือเงินในบัญชีเงินฝากทุกบัญชีนะครับมีไม่เกิน ห้าแสน บาท และก็ย้ำว่ารายได้สุทธิรายได้พึงประเมินเหมือนปีหกสองกับโครงการ โครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือเราชนะเนี่ยที่ สามแสน บาทอันนั้นไม่คิดดีแล้วครับ ดูต่อนะครับว่ามีแนวโน้มต้องลงทะเบียนเหมือนกัน แล้วเงินก็จะเข้าแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันไม่มีการกดและเบิกเงินออกเป็นเงินสดแต่อย่างใดเหมือนกันนะครับ เงินเยียวยามันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้ แล้วก็น่าจะคล้ายๆกันครับแบ่งจ่ายรายสัปดาห์ ประมาณสักช่วงเดือนมีนาคมน่าจะเริ่มจ่ายได้ แล้วทั้งหมดรอบนี้เนี่ยย้ำว่าจะมาจากเงินกู้ก้อนเดียวกันก็คือหนึ่งล้านล้านบาทนั้นใช้งบประมาณประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทกลมๆวันศุกร์นี้ครับห้ากุมภาพันธ์ครับกระทรวงแรงงานจะคุยอีกรอบหนึ่งกับทางกระทรวงการคลังนะครับจับตาดูให้ดีจะเคาะเงื่อนไขหลักการหลักเกณฑ์ทั้งหมดว่าเอาเข้าไปสู่วันที่เก้ากุมภาพันธ์คือวันอังคารหน้า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครับเข้าครม.แล้วก็เคาะแล้วก็รออีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์เดือนมีนาคมก็น่าจะเริ่มจ่ายได้สักทีหนึ่งปีเศษๆกว่าพี่น้องประกันสังคมจะได้เงินเยียวยากับเขาบ้าง นี่คือสิ่งที่ทุกคนสะท้อนออกมาได้เท่าไหร่ยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ไม่พอใจเต็มร้อยก็ยังดียังดีที่ได้นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาบอกกล่าวกับพี่น้องประกันสังคมมาตราสามสิบสามกว่าสิบเอ็ดล้านคนด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ